อ่าอันนี้คนป่วยทำอะไรคะ คนป่วยทำอะไรคะลูก อะไรนะ ตักดิน
ลิ้น
โอ้โห ตักได้ไหมอ่ะ
ตักได้
ได้เหรอ หืม ได้ไหมดินอ่ะ ไหนดินอ่ะ ไหนดินอ่ะ อันนี้มันเตียงไม่ใช่เหรอ
ใช่เดียว
เอ้าไม่ใช่เตียง โอ้โห
อะไรนะ
นะ
อะไรไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
อะไรนะ
ไหนอ่ะโหสงสัยอะไรนะ <laughs> มีอะไรเปล่า
อะไรไม่รู้นะ
อ้าว ตักได้ไหมอ่ะดินอ่ะ อือหือ พอแล้วมั้ง น่าจะพอแล้วมั้ง เนาะพอแล้วเนาะ